ອັນນັ້ນມັນເກີດມາເລີຍ.
ແມ່ນ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິເອົາຜູ້ດຽວນີ້ພໍບໍ່?
ຈັ່ງວ່າແຫຼະ ຊິເອົາຜູ້ດຽວເລີຍ.
ພໍໄດ້ສືບທອດ ຫຼືວ່າຈູງພໍ່ແມ່ໄປເນາະ.
ໂດຍ ແບບນັ້ນເລີຍ.
ຫັ້ນກໍລຳບາກຢູ່ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ກະເພິ່ນໄດ້ເກີດມາແລ້ວເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວບຸນຕາ Channel ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍມື້ນີ້ສາວບຸນຕາກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫາທາງເອື້ອຍທີ່ວ່າເພິ່ນຕາບອດທັງສອງຜົວເມຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຊື່ສຽງເພິ່ນ ກໍໄດ້ເຫັນໃນຄລິບທາງພໍ່ລາວຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຈື່ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ພີ້ແຫຼະ ຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ອັນນັ້ນກໍຄືຊິເປັນຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນ ໄປ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປຫາທັກທາຍສະບາຍດີທາງເພິ່ນເນາະ ໂດຍວ່າເພິ່ນຢູ່ຈັ່ງໃດ ກິນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຕາບອດທັງສອງວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ ອັນນີ້ກໍເຂົ້າມາຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ <laughs> ເຫັນວ່າເມຍເພິ່ນກະຖືພາວ່າຊັ້ນເນາະ ຫຼືວ່າທ້ອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເອື້ອຍອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເທິງເຮືອນເນາະ ເຮືອນບໍ່ເອື້ອຍ ຫຼືວ່າຖຽງໄຮ່ຖຽງນາ?
ໂດຍ ເຮືອນກໍໄດ້.
ໂອ້ ໂຕ
ທັງສອງບ່າວລາວເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ ອັນນີ້
ບໍ່ ເພິ່ນຊ່ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງ ມີແສງໄຟໂຊລາເຊວ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ຟືນເນາະເອື້ອຍເນາະ ໜຶ້ງເຕົາກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຊິໂອ້ລົມນຳເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍຫຍັງເກາະ?
ສຸວັນ.
ເອື້ອຍສຸວັນ.
ໂດຍ.
ອ້າຍເດ້ຊະ?
ຊື່ສິງ.
ໂອ້ ອາຍຸເທົ່າໃດເກາະ?
38 ປີ.
ໂອ້ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເດ້ຊະ?
35 32 ແຫຼະ.
ໂອ້ ເອົ້າ 35 ຫຼື 32 ຈື່ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຈຳບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ປານໃດເພິ່ນນະ.
ຈຳບໍ່ຄ່ອຍໄດ້. ໂດຍ ກໍປະມານ 35 ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະເທີ.
ມີລູກຈັກຄົນແລ້ວ?
ຖ້າຄັນນີ້ຂໍອັນນີ້
ມີໃນທ້ອງນີ້?
ໂດຍ.
ໃກ້ຊິເກີດ. ເດືອນ ໝົດເດືອນນີ້ແຫຼະ.
8 ເດືອນແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັນໄປຝາກທ້ອງຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ?
ກໍໄປຢູ່ ທາງພຸ້ນ ຮອດສຸກສາລາວັນສີວິໄລແລ້ວ.
ບັດນີ້ຈັກເດືອນເພິ່ນ ອັນຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍເພິ່ນວ່າ?
ເຖິກ.
ເຖິກ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂດຍ ກໍຢູ່ນຳກັນມາຈັກປີຈັ່ງວ່າມີລູກມີເຕົ້ານຳກັນ?
ປີທີສາມ.
ປີທີສາມ. ໂອ້ ອັນນີ້ນ້ອງຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ.
ຕັ້ງຫາກັບປີກາຍນີ້.
ນ້ອງຂໍອະນຸຍາດຖາມ ຄືວ່າບໍ່ເຫັນຮຸ່ງທັງສອງບໍ່ ຫຼືວ່າ
ແມ່ນ.
ພໍໄປມາໄດ້?
ກໍໄດ້ມາອີກແຫຼະ.
ໂອ້
ໄປໄດ້ມາໄດ້ກໍທຳໄມ
ອາໄສ ໂອ້ ຕາມໄມ້
ມີໄມ້
ຕາໄປ
ແບບເຫັນແຕ່ໃກ້ ເຫັນໃກ້ບໍ່ ຫຼືວ່າໄລຍະແບບຊ່ຳໃດເອື້ອຍ?
ก็ใกล้ไกลบ่ได้
เห็นบ่เฮานั่งนี่เอ้ย
ก็พอเงา
โอ้ทางอ้ายได้ซะ
คือกัน
แล้วไปพ้อกันอยู่ไสอันนี้
ชีวิตก็
อยู่บ่อนชูนสวรรค์นั่นแหละบ่อนนวดนะ
โอ้เจ้าหั้นเป็นหมอนวด
แม่น
เพิ่นก็เป็นหมอนวดคือกัน
แม่น
โอ้แสดงว่าคือว่าเมียปวดเอวผัวก็นวดให้ โอ้
ใส่กันไปหากัน
โดย โอ้ทางอ้ายเนี่ยเป็นคนบ้านศรีวิไลเลยแม่นบ่
แม่น
แม่น
ถ้าทางเอื้อยเพิ่นได้ซะ
คนต่างแข่งแถว
แขวงผู้ไกล
อยู่แขวงใดอะจื่อบ่
แถวของหมอขมวนผู้แขวง
แขวง
โอ้ แล้วคันว่าให้กลับบ้านเกิดก็จื่ออยู่บ่
โอ้เอ้ย เขาพระมันแต่น้อย เขาใหญ่แล้วเขาเอามีลูกมีผัวแล้วเขาไล่ออก เขาออก
ไผไล่ออกนะ
ก็เลยให้ออก คนในชูนนั่นแหละ
อ๋อ
พวกพนักงาน
โดย บัดนี้อันนั้นได้ซะ อัน อ่ะ ไมค์ก็สิบ่ได้ยินแล้วบัดนี้ อันนี้ใส่เอื้อยเพิ่นก็ได้
นี่
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึง
ครั้งแรกบ่
แม่น น้องมาครั้งแรก น้องก็ได้เห็นทางเพิ่นถ่ายอยู่เนาะ น้องก็บ่ได้ว่านั่นนะ ว่าเอื้อยอยู่ไสเนาะสิเนาะ
โดย
ก็เลยอยากฮู้ ก็เลยตามมามื้อนี้ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อ
ยังบ่ได้กิน
เฮ็ดหยังจะกินน่ะ
จังว่าบ่มีแนวเฮ็ดกิน
อ๋อ บ่มีกับข้าวบ่มื้อนี้น่ะ
กับข้าวบ่มีกับข้าว จะจ้ำเกลือแต่ปลาแดก
มีแต่
เออ แต่ละมื้อได้สะเอื้อย
แต่ละมื้อก็มีอยู่
โดย มีแต่มื้อนี้บ่มีเนาะ
มื้อนี้บ่มี
แต่ละมื้อกินของปลาก็เบิดมื้อเช้านี้ ของปลาเขาเอามาให้
โดย เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย หากะเช้ามื้อเช้านี้
คันว่าของอาหารเบิด เจ้าอยากไปซื้อไปแนวใดซั่น
เขาไปซื้อให้
ฝากเนาะ
แม่น
ลำบาก
บอกน้องว่าน้องว่าน้องงา น้องงาแหละ อันนั้นแหละ
โอ้ น้องงาบ่
แม่น
เอิ้นเขาเจ้าเนาะ
โดย
และลูกอะตีงอยู่บ่กะ
ก็แม่น ผู้แรงผู้มา
โดย
ทุกมื้อเพราะว่าเพิ่นสิใกล้สิเกิดมาคลอดลูกอันนั้นนะ
โอ้
มันใกล้สิคลอดแล้วมันปลุกเลยน้องเอ้ย แต่ผู้แรง ผู้แรง
บ่
โดย
โอ้ เพิ่นก็ยังบ่เคยมีลูกจักเทื่อเนาะ
โดย
โดย ถ้ามีนี่ก็เลี้ยงเอง
ยังลำบาก
แม่น สมมุติว่าเจ็บท้องนี่เนาะ ยามค่ำยามคืนน่ะนะ จะสิไปเอิ้น
ว่าน้องกายมาพุ้นแหละ
หาเขาทาง
นั่นแหละ บอกน้องกายมาว่าน้องงา น้องงา
โดย คันนี้ว่าเฮาสิไปนำเพิ่นได้สะก็สิลำบากแน่เนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรศัพท์ก็บ่มี
บ่มี
มีก็จักสิใช้แนวใดบ่เห็นปานใดเนาะ
ใช้รูปคำๆ
มันก็ลูบเอาเลย
โอ้
เป็นปุ่ม 1 2 1 3
มันมีเป็นปุ่มเลยเนาะ
โอ้ เฮาสัมผัสเอาแม่นบ่
แม่น
ถ้าเงินนี่เอ้ยก็ฮู้ว่าแบบใบหยังเป็นใบหยัง เห็นบ่เฮาแบบจับเงินจังซี่นะ
เห็นก็ฮู้อยู่
สัมผัสบ่หรือว่าเห็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเนาะ
โดย
เห็นแบบ เงาๆสีๆขาวๆแดงๆหั่นแหละ
บ่ได้เคยไปหาหมอบ่ว่าสายตาเจ้าเห็นบ่
ก็ไปแหละเขา
ไปเขา
พาไปแล้วเขาเช้า ขึ้นชัดใจสว่างเช้า
โอ้พาไปแล้ว
โดย
เพิ่นว่าได้เสือ
เป็นประสาทเฮา
อ๋อ
สิประสาทสายตาเพิ่นทั้งเมียเบิดทั้งผัวเบิด ขี้ฝุ่น
เออมันบ่ได้เป็นน้ำสายตาเฮาเป็นชินประสาทสายตา บ่ได้บ่ได้
ทางอ้ายได้สะเพิ่นว่าได้ก็
เพิ่นว่า
เกี่ยวตาบาด
เกี่ยวตาบาดขี้ฝุ่น
แก้วตาบาด
โดย
แม่น
ลอกบ่ได้บ่
แต่ว่าบ่เคยเลาะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่เพิ่นบ่ได้ว่าว่าสิหลอกบ่
ยันว่าเพิ่นแนะนำ ยันว่าเพิ่นแจ้งมานะ
ไปกวดเบิ่งโดย
ยันว่าเพิ่นแจ้งมาว่าสายตาเจ้านี่ สามารถลอกได้จังซี่นะเพิ่นบ่ได้ว่าบ่
แม่น
บ่บอก
บ่
มีแต่ให้ยาหยอดให้หยอดตา
อ๋อ โอ้
ให้แต่ยาหยอด
แล้ว
แล้วเวลาเอามาหยอดนี่ดีขึ้นอยู่บ่
ถ้าเอ้ยมันบ่ถือมันบ่มันแพ้สายตา
สิประ
เจ้าบ่ได้เจ้าน่ะ
โดย
มาณ หยอดบ่หยอดก็สิประมาณส่ำกันแหละ
คือเก่าซะเนาะ
แม่น
โดย
คำว่าเฮาหยอดมันแล้วมันมีแจ้งขึ้นก็ยังถือว่าดีเนาะดีขึ้นเนาะ
โดย เฮาใช้แล้วก็มันก็คัดๆคัดๆน้ำตาไหล
เห็นแบบขึ้น จะขึ้นมันมืดเห็นก็ได้เห็น
นี่เดียวบ่ได้ใช้เลย
โดย
บ่ได้หยอดเลย
และขออนุญาตถามเนาะคิดจังได้พากันว่ายังมีลูกมีเต้านี่
ว่า
ก็ยันพ่อแม่เฒ่ามาแล้วมีไผเบิกนะเนาะ
โอ
ตั้งหนอก้ตั้งน้ำนะ
โดย แต่ว่าสิพยายามเนาะเลี้ยงเพิ่นเนาะหรือว่าเจ้ามีญาติพี่น้องอยู่บ่ซะ
โดย ทำครัวได้บ่
จะโดย
มีอยู่ดำ
ครูก็หันเดนี่ปะอะไรดี
ครับ
ตะกี้พวกเราอยู่ น้ำเพิ่นติบ่เตียงทองเมาลาวมา
โดย
เพิ่นเราไปถือกับแล้วบอกเพิ่นเรา เพิ่นเพื่ออันบ่ลาวตั้งอันนี้ให้ก็ตกให้ ยูทูบก็ตกให้
อ๋อ บ่ลาวพาเพลินบ่
โดย ทางช่องมาลาว
โด
โดย
ย ก็เลยอันนี้ตั้งได้จักปีแล้ว
ก็ปีนี้แหละ
ปีนี้
โดย
อันนี้เป็นดินของอ้ายเองแม่นบ่
แม่น
หลายเติบบ่อ้าย
สิประมาณเอกตาครึ่ง
โอ
เอกตาปลายนี่แหละ
้ พ่อแม่
สิ
แบ่งให้บ่
แม่นพ่อแม่
แล้วพ่อแม่เจ้ายังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
พ่อแม่ตายหมด
เออ
<coughs> พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
โดย
มีแต่ผู้เดียวคนน้อยแหละ
อันนี้เฮาก็สิฝากพี่ฝากน้องไปนำเนาะ
โดย
สามเฮาเห็นแน่บ่เห็นแน่ ก็ ยันแต่ว่าเวลาเจ็บนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ลำบากตอนนี้เลย
แม่น
ลำบากแต่ตัวน้อยนี่เลยน้อยแดง
ตัวน้อยแดงๆเจ้าสิจับแบบใดเนาะ
แม่
เป็นผู้ได้จับ <laughs> งานกระดูกหักนิด
<laughs> แม่นยันว่าอุ้ยแม่บ่เห็นไปจกซะตาลูกซะเนาะ
โดย
แม่ใช่นั่นเลย ใจเนาะอันนั้นมันเกิดมาเลยผ่านมาเลย
แม่นจังใดก็สู้ๆเนาะ
โดย
หรือว่าจะเอาผู้เดียวนี่พ่อบ่
จังว่าแหละสิเอาผู้เดียวเลย
พอได้สืบทอดหรือว่าจูงพ่อแม่ไปเนาะ
โดยแบบนั้นเลย
หันก็ลำบากอยู่แต่ว่ากะ
โดย
เพิ่นได้เกิดมาแล้วพ่นเนาะ
โดย
แบบตั้งใจเลยวะ ตั้งใจเอาแล้วว่า
ตั้งใจอยากเอาแม่น
อยากสืบ ทอดตระกูล
โดย
เวลาพ่อแม่สิไปท่ายเนาะขออนุญาตพี่น้องเลย
โดยบ่
โดย
<laughs> ก็เข้าห้องน้ำห้องในก็
เป็นหยังตามสบายเลย เออ
จูงไป
แม่น
แต่ว่า สายตาอ้ายเพิ่นนี่ถ้าว่า ลอกได้นี่ก็ยังไคเนาะ
โดยเขาว่าเลาะก็ได้
ก็คือบ่ถามอ้ายว่าลอกได้บ่แล้วก็
บ่ผู้เออคือ
บ่ได้ถาม บ่ได้ถามเพิ่น
แบบว่าเมียเฮาบ่เห็นก็ยังไคได้คันเจ้าเห็นน่ะแม่นบ่
แม่น เห็นผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งใช่ไหม
แม่น
บ่ได้ถามเพิ่นบ่ คือว่าโอ๊ย เจ้าสิดอกบ่ได้คือสิว่าซั่นแหละ
ไปนะพวกชาวกึ่มอะไรชาวต่างประเทศว่า
โอ้
ชาวกึ่มจะใจสว่าง
โดย
พาไปขี่รถ
ทางเอื้อยฮักเพิ่นฝากมาให้
ไป อยู่ลาวเฮานี่บ่
โดย สวรรค์เมืองลาว
แต่ฝั่งไทยนี่บ่เคยข้ามเนาะ
ยังบ่เคยคอมจักเทื่อ
โดย
โดย
แต่ละฝั่งไทยมันสิมี
ฝั่งไทยจังสิได้ฝั่งนี้ไปฝั่งลาวนี่
บ่บอกว่าหวานเจ้าบ่ได้มีบ่อ้าย
บ่
เออด้วยสายตาอย่างเดียวเนาะ
แม่น
เออ ถูกพี่น้อง
บ่เคยเป็นดอกแบบนี้บ่มีมีแต่สายตาเฮา
แม่นถ้าว่าหวานขึ้นตาเนาะยังว่า
อืม
แบบ เมื่อคือน้องชุดใจนะก็น้องก็พาเพิ่นไปผ่าตัดมาแล้ว
โดย
แต่เพิ่นก็เห็นหุ่งอะไรเบาหวานขึ้นตาเนาะ
อืม
หาเบาหวานบ่ขึ้นตาตาเป็นต้อกระจก
อืม
มันเป็นต้อเนาะ
โดย
ส่วนเจ้านี่เพิ่นว่าเป็น แผลบ่
แค่บาดแก้วตานะ
อืม
แผลบาดแก้วตา หรือว่าน่ะลอกได้บ่หรือว่าแก้วตาแตกสิบ่เนาะแนวใดเนาะ
ช่วงที่แม่น
ยังแก้วตาแตกเนาะ
โดย
มันนะ
อ้ายก็บ่ถามรายละเอียดเพิ่นเนาะ
แม่น
บ่ได้ถามบ่กล้าถามนะ
แม่นก็แต่ว่าถามว่าโอ้สามารถลอกได้บ่สินะ
โดย
ลอกแล้วน้องสิเห็นบ่สินะเนาะ
บ่ผู้หนึ่งเห็นผู้หนึ่งบ่เห็นคือใครได้
โดย
แม่นแม่นแม่นผู้หนึงเห็นผู้หนึงบ่เห็นนี่ก็
อืม
ถือว่าเฮา เพิ่งพากันได้
โดย
มื้อนี้ทางเพิ่นมาบ่ได้กินข้าวกินน้ำว่าซั่นแต่ว่าเฮือนซ่านเพิ่นนี่สะอาดเนาะ <laughs>
โดย
จะอ่านนะคะไก่เลี้ยงไก่ขึ้น
ไกลขึ้นบ่
อืม เลี้ยงไก่สองตัว
พอดีน้อยแบบบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีอยู่เนาะ
แม่
โดย
สองคน
จำได้สองคน
นี่แหละบัดนี้บัดเจ้าลูกเจ้าใหญ่นี่เพิ่นสิคานตกได้นี่
มันชิรอดเนี่ยจะไป
อืม
เปิดชิงมหาพวกลาง
เลยเพื่อแม่สิงุมหาปุ๊ตารางพุ่นนะ
โดยกับทางหลัง
มีแต่ว่าหาแนวเสริมไว้ถ่าเนาะ
กับแมวทางนอกนะ ทางหลังนอก
ทางหลังใช่กะ
นี่ ทางวันน้อง
โอ้โหปองน้ำหลังน้องนี่
โดย
รอดได้เนาะ
รอดเลย
โดยเพิ่นว่าเด็กน้อยก็แข็งแรงอยู่เนาะแข็งแรงอยู่
โดยเขาแข็งแรงอยู่
โดย ก็ได้แล้วบ่สาฝาออกฝาอ้อม มีแล้วบ่
ນ້ຳຫອມມີຢູ່
ເຮົາຕ້ອງຕຽມເດ້.
ສາວບຸນ ອັນ ສາວບຸນມາຊື້ ພະຊື້ມາໃຫ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຕຽມໄວ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ສາວບຸນມາຊະໂນ.
ແຕ່ວ່າຫຼາຍຄົນຢູ່ມາຫາເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ນັບບໍ່ຖ້ວນ.
ໂດຍ ໂດຍ ນັບບໍ່ຖ້ວນວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ກີ້ດີເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍໄປຫາໝໍເນາະ ແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນນະ ຊຸມເຈົ້ານະ.
ໂດຍ ຫາກໍໄປປີນີ້.
ໄປປີນີ້ຫັ້ນເຈົ້າທ້ອງລະບໍ່?
ໄປນີ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິກ່ຽວບໍ່ກ່ຽວເນາະ ຖ້າວ່າ ໂດຍ ໂລກສາຍຕາບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ອັນນີ້ທາງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງອ້າຍກັບເອື້ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຊ່າງຖາມວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ. ມັນກໍຖາມຫຼາຍຄົນນີ້.
ແຕ່ໜ້າເຈົ້າຈະໜ້າຈະຖາມວ່າ ສາຍຕານ້ອງຊິມອງເຫັນຢູ່ບໍ່ທ່ານໝໍ ຊີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຕໍ່ໄປກໍບໍ່ຖາມເນາະ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໂອກາດໜ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ເອັນດູເມດຕາກະຊ່ອຍເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະທາງເຮົາກະຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທີ່ວ່າພາເພິ່ນໄປກວດສາຍຫູສາຍຕາເນາະ. ໂດຍ ເອົາມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ມີຂອງມາຕ້ອນມາຝາກ ມາຄັ້ງແລກເດ້ ມາທຳອິດ ອ້າຍເອື້ອຍເອີຍ.
ມື້ນີ້ມາຄັ້ງແລກ.
ແມ່ນ ອ່ະ ເງິນ 20,000 ໄວ້ຊື້ຕົ້ມຂະໜົມ.
ຂອບໃຈ.
<laughs> ຄັນຊິວ່າຊື້ຫຍັງມັນກໍບໍ່ໄດ້ປານໃດດອກເນາະ. ໂດຍ ດຽວນີ້ຂອງມັນກໍແພງເດ້.
ແພງ.
ແມ່ນ.
20,000 ບໍ່ໄດ້ ເອີ ຍັງໄດ້ 20,000 ຊີ້ນໝູນະ ຊີ້ນໝູສາມຊັ້ນ.
ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ຊີ້ໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ກິນຄາວດຽວບໍ່ມີຊ້ຳ.
ແມ່ນໆໆ.
ຄືແຕ່ກີ້
ໄດ້ກິນດຸຢູ່ບໍ່ ຊີ້ນໝູຊີ້ນຫຍັງກໍໄດ້?
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນເດ້.
ມີແລ້ວ
ເງິນທອງເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຫາເນາະ.
ໂດຍ.
ມີໃຜໄປຊິແລ້ວ.
ໂດຍ ມາກໍຈັກຊິພໍ້ເພິ່ນຫຼືບໍ່ຊີ້ນະ. ມື້ນີ້ກໍພໍ້ເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ໄປໃສມາໃສກໍລຳບາກເນາະເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ເມື່ອວານນີ້ກໍຄົນໜຶ່ງເຂົ້າມາຫາ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີຊະເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສູ້ໆເພື່ອລູກເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກະມື້ໜ້ານ້ອງຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເດີອ້າຍເດີ ເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ.
ເອື້ອຍ ເອື້ອຍ <laughs> ນ້ອງຊິຂໍໂຕເມືອກ່ອນ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກໍເປັນເຮືອນຊານຂອງເອື້ອຍອ້າຍເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າເນາະ ທາງບ່າວລາວພາເພິ່ນເຂົ້າມາຊ່ອຍເພິ່ນວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ <laughs> ມື້ນີ້ກໍມານ້ອງ ແມ່ນ້ອງປາມິ. ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ກໍຄືດິນທາງອ້າຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະ ອ່ະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທ່ານໃດຢາກຈະຊ່ອຍເຂົ້າມາກະ ທາງສາວບຸນຕາກໍຊິຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າສາຍຕາອ້າຍເພິ່ນເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ກະຄືຊິມີໂອກາດດຽວເຫັນນະນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍເຮົາກໍແບບໜຶ່ງມາກະລູກເພິ່ນກຳລັງຊິເກີດເນາະ ກະແຕ່ຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ເຫັນ ຜູ້ໜຶ່ງເຫັນກໍຍັງໄຄໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ່ະ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເອື້ອຍອ້າຍເພິ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ່ະ ກົດໄລກົດແຊ ສາວບຸນຕາບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບສາວບຸນຕາແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວບຸນຕາກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.